สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคนถามคำถามนะครับว่าในกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ อย่างเช่นแบบสงครามในยูเครนแบบเนี้ยนะครับเราควรที่จะมีวิธีการบริหารความเสี่ยงยังไงดี คือเรื่องนี้เนี่ยผมก็เข้าใจอารมณ์ของคนถามนะครับว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะมีความผันผวนสูงมากและสถานการณ์เนี่ยบางทีมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับยกตัวอย่างอย่างเคสของยูเครนอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าแบบบางทีสักพักนึงก็มีข่าวว่าเฮ้ยรัสเซียถอนทหารแล้วตลาดก็ดีใจใช่ไหมสักพักเอ้าสั่งบุกแล้วนะครับเริ่มยิงจรวดกันแล้วอย่างเงี้ยตลาดก็ตกใจวันต่อมาอ้าวตลาดดีใจอีกแล้วเพราะว่า NATO US บอกว่าไม่ส่งทหารเข้าไปยุ่งแล้วสักพักหนึ่งก็ตอนนี้ก็บอกอ๋อเดี๋ยวส่งอาวุธเข้าไป แล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับความเสี่ยงลักษณะแบบนี้ยังไงนะครับก็ถ้าในความเห็นผมนะครับหลักๆเนี่ยมันก็มีอยู่4แบบแหละแบบที่1ก็คือเราพยายามที่จะเดาทิศทางว่าโอเคละวิกฤตที่เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะส่งผลอย่างไรบ้าง asset กลุ่มไหนสินทรัพย์กลุ่มไหนจะมีผลกระทบนะครับหุ้นกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์หุ้นกลุ่มไหนจะเสียประโยชน์แล้วเราก็ลงทุนแบบดักทางไว้ก่อนซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเดาทิศทางได้ถูกแล้วเราแม่นยำนะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่แบบดูหล่อมากแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราเดาผิดนะคือเราเดาทิศทางของเหตุการณ์ผิดหรือเราเดาเหตุการณ์ถูกแล้วแต่ว่าเราเดาผลกระทบของเหตุการณ์ผิดไปเนี่ย มันก็อาจจะกลายเป็นว่าไอ้ที่เราลงทุนเนี่ยเละก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ปัญหาคือธรรมชาติของเหตุการณ์ผิดปกติเหล่านี้เนี่ย โดยทั่วไปมันจะเดาระยะสั้นได้ยากมากยกตัวอย่างอย่างเช่นเคสของบุกยูเครนอย่างเงี้ย มันก็มีความเห็นต่างๆกันเนอะว่าเอ๊ะสรุปเขาจะบุกจริงไหมนะครับหรือถ้าบุกจริงเนี่ยแล้วมันจะบุกขนาดไหนอะอย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมก็คิดนะครับว่าเอ๊ะมันโอเคแหละบุกมันน่าจะบุกจริงๆเพราะเอาทหารมานู่นนี่นั่นแล้วมันเคยบุกไครเมียมาก่อนใช่ป่ะมันก็มีตัวอย่างนะครับแล้วดังนั้นในความเข้าใจของผมเนี่ยผมก็นึกว่าอ๋อมันก็คงจะบุกเข้าไปในพื้นที่ฝั่งที่มีชาวรัสเซียอยู่เยอะแล้วก็แบบเห็นด้วยสนับสนุนกับฝั่งรัสเซียอยู่แล้วแล้วก็มีปัญหากันอยู่แล้วประกาศเอกราชกันอยู่แล้วนู่นนี่เนี่ยก็นึกว่ายึดไอ้2จังหวัดนั้นแล้วจบคล้ายๆไครเมียผมคิดแค่นี้จริงๆนะครับแต่ในความเป็นจริงเกิดอะไรขึ้นเปิดว่าโอ้โหบุกถึงเคียฟเลยนึกออกไหมฮะบุกถึงเมืองหลวงอะไรนู่นนี่นั่นแบบยิงจรวดถล่มกันเลยอะแล้วดังนั้นเนี่ย อันนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบเกินคาดถูกไหมแล้วในความเป็นจริงก็คือว่า มันไม่มีใครเดาได้ไงว่าไอ้เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นหรือมันจะเกิดแบบนี้แน่นอนแบบนั้นแน่นอนหรือว่าเกิดแล้วจะแล้วไงต่อครับ asset ไหนจะได้ประโยชน์เสียประโยชน์ยังไงคือบางทีมันเดายากเกินไป หรือไม่ต้องเหตุการณ์ยูเครนก็ได้นะครับเหตุการณ์ล่าสุดอย่างโควิดอย่างเงี้ยใครจะไปรู้ว่าเฮ้ยมันจะมีโรคระบาดที่รุนแรงถึงขั้นแบบประเทศต้องล็อกดาวน์การท่องเที่ยวหยุดหมดเลยอย่างเงี้ยถ้าย้อนไปเมื่อ5ปีที่แล้วถามคนว่าเอ้ยมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไหมใครจะไปคิดนึกออกปะหรือต้นปี 2020 ก็ได้มกราเลยอะตอนที่มันเพิ่งเริ่มมีข่าวในจีนเนี่ยใครจะไปคิดว่ามันจะเวอร์ขนาดนั้น ดังนั้นในความเห็นผมเนี่ยวิธีการแบบที่1ที่เราพยายามจะเดาเหตุการณ์ว่ามันจะไปในทิศทางไหนแล้ว asset ไหนหรือว่าหุ้นไหนจะได้ประโยชน์เสียประโยชน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันยากเกินไป และมันมีความเสี่ยงสูงเกินไปนะครับสำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนอย่างเรานะรายย่อยแล้วก็สามารถที่จะรอได้ไม่ได้บอกว่าต้องกำไรภายใน6เดือนวัดผลกันเร็วๆนี้เนี่ยผมว่าเราไม่ต้องใช้วิธีการนี้ก็ได้ วิธีการแบบที่ 2 เน้น safety first ครับหรือว่าปลอดภัยไว้ก่อน หลักการก็คือว่าเวลาที่มันมี เหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยที่เราไม่รู้ว่ามันจะมีผลกระทบยังไงเนี่ยบางทีเราก็ขายเงินลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงใช่ไหมแล้วก็ถอยออกมาก่อนนะครับมาอยู่ข้างสนามก่อนใจเย็นๆแล้วรอดูสถานการณ์ว่าถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นดูปกติมากขึ้น เราค่อยเอาเงินลงทุนกลับเข้าไปใหม่ จริงๆ โดยส่วนตัวผมก็มองว่าวิธีการหรือแนวคิดลักษณะนี้เนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจที่มาจากความกลัวเป็นหลักนะครับแต่โอเคนะในสาระสำคัญก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์ผิดปกติ หรือว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าสู่ worst case จริงๆ คือมันเข้าสู่สถานการณ์ที่แบบเลวร้ายที่สุดจริง ๆ เลยเนี่ย มันก็จะดูสมเหตุสมผล แต่วิธีการนี้ในทางปฏิบัติจริง ๆ ไม่ค่อย work เพราะว่าอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอเหตุการณ์ผิดปกติ หรือว่าวิกฤตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมักจะไม่ไปสู่ worst case ไง ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับอ่ะสมมติอย่างรบกันกับยูเครนอย่างเงี้ย worst case เราก็อาจจะจินตนาการถึงขั้นแบบ World War 3 นะแบบยิงนิวเคลียร์ใส่กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายประเทศจอยเข้าไปกลายเป็นแบบสงครามที่ระหว่างหลายประเทศที่เป็นกลุ่มเดียวกันกับหลายประเทศที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็รบกันอุตลุดเนี่ย ไอ้นั่นน่ะมันคือ worst case ถูกไหมแต่โอกาสที่มันจะไปสู่สภาพแบบนั้นน่ะมันน้อย แต่โอเคอะอย่างเคสของยูเครนเนี่ยเหตุการณ์มันยังไม่ยุติ มันก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเรายังไม่รู้ไง มันอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 จริงๆก็ได้ถูกไหมอ่ะแต่เรามาดูเหตุการณ์ในอดีตก่อนนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นใน trade war ทรัมป์กับจีนอย่างเงี้ย นะครับมันก็มีความกังวลนะว่าโอ้โหแบบเนี่ยต่างคนต่างตั้ง tariff trade war ขึ้นมามันจะกลายเป็นเรื่องบานปลายเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวจะนู่นนี่นั่น นะครับช่วงปี 2018-19 ประมาณแถวๆนั้นใช่ไหมสุดท้ายเป็นไง ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ปะ หรืออย่างโควิดอย่างเงี้ยตอนแรกเนี่ยมันก็ตลาดมันก็มีความตกใจไงว่าโอ้โหถ้าปิดธุรกิจปิดอะไรแบบนี้นะ มันต้องมีแบบเจ๊งกันระนาวต้องแบบมีปัญหาเศรษฐกิจต้องแบบเละเทะแน่นอนนะครับมันก็มีมุมมองแบบนั้น ถึงเวลาจริงปรากฏว่าอ้าวอ๋อพอปิดเศรษฐกิจนู่นนี่รัฐบาล react เร็วนะครับก็เข้ามาช่วยอัดฉีดเงินมาพยายามพยุงเศรษฐกิจไว้นะครับแล้วก็วัคซีนได้เร็วกว่าที่คิดนะไปไปมาสุดท้ายแล้วผลกระทบเศรษฐกิจจากโควิดเนี่ยเรายังคุยกันอยู่เลยนะว่าเฮ้ยมัน recover เร็วกว่าที่คิดอะนึกออกไหมฮะมัน GDP มัน drop ลงไปแล้วแป๊บเดียวฟื้นกลับมาตอนนี้เริ่มกลายเป็นเงินเฟ้อเริ่มเตลิดละ employment เริ่มกลับเข้าที่ถูกไหมครับ อย่างข่าวล่าสุดเนี่ยเขายังพูดอยู่เลยเศรษฐกิจของอังกฤษเติบโต 7.5%ในปี 2021 แล้วก็ recover มาเกือบหมดแล้วเมื่อเทียบกับก่อนโควิด ดังนั้นคนที่ตื่นตระหนกนะครับแล้วใช้โหมด safety first ปลอดภัยไว้ก่อน ขายเงินลงทุนแล้วก็ออกจากตลาดทันทีที่มันมีเหตุการณ์ผิดปกติ ทันทีที่มันตลาดมันเริ่มดูแบบตกรุนแรงเนี่ย คนที่ทำแบบนั้นก็จะเกิด loss แบบถาวรเกิดขึ้น เทียบกับคนที่อยู่เฉยๆนะครับแล้วรอวิกฤตผ่านไปมันฟื้นกลับขึ้นมาเงินลงทุนก็กลับมาอยู่ที่เดิมถูกไหมแต่คนที่ขายขาดทุนออกไปเนี่ยก็ จะเดือดร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดบ่อยๆ ถ้า safety first safety first safety first บ่อยๆเนี่ย เคสแบบนี้มันก็จะ ขาดทุนหลายรอบ แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงจังหวะของการกลับเข้ามาซื้อด้วย เพราะโดยคอนเซปต์ของ safety first ก็คือโอเคเราพอมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นเราปลอดภัยไว้ก่อนถูกไหมเราออกไปอยู่ข้างสนามแล้วเดี๋ยวพอเหตุการณ์เริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติเราก็จะกลับเข้ามานะครับ โดยคอนเซปต์มันจะเป็นประมาณนี้ถูกไหมแต่ทีนี้เอาเข้าจริงอ่ะตลาดมันก็เล่นตลกกับเรา เพราะเหตุการณ์ที่มันผิดปกติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่บ่อยมากนะยกตัวอย่างอย่างเช่นอ่ะนับตั้งแต่ปี 2020 ตอนเกิดโควิดเปรี้ยงแรกอะตอนต้นปีใช่ไหมครับที่แบบเริ่มมีการ panic กันตลาดตกอ่ะสมมติว่าคนกระโดดออกตั้งแต่ตรงนั้นแหละอ่ะ cut loss อะไรก็ว่าไปหนีออกไปปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น พอจบ wave หนึ่งใช่ไหมล็อกดาวน์กันไปรอบหนึ่งแล้วสถานการณ์ทั่วโลกเริ่มดีขึ้น มันก็เริ่ม optimistic มากขึ้นใช่ไหมเริ่มดูจะดีสักพักหนึ่งอ้าวมี wave 2เว้ย wave 2ก็คือกลับมาระบาดใหม่ล็อกดาวน์รอบ 2 ช่วงปลายปีก็อ่ะรอก่อนรอก่อนถูกไหมครับยังไม่เข้ามานะสักพอปลายปีปุ๊บเอ้ยมีข่าววัคซีน เริ่มดูดีไหมเริ่มดูดีเริ่มโอเคแล้ว พอมาต้นปีเท่านั้นแหละมีเดลต้าครับปึ้งก็เอาใหม่อีกแล้วนะครับก็อ่ะกลับไปประเทศก็กลับไปล็อกดาวน์กันใหม่หุ้นก็ตก อ่ะพอ Delta wave ผ่านไป เริ่มดูดีแล้วเริ่มดูดีแล้วใช่ไหมกลางปีเกิดอะไรขึ้น โอ้มี China Evergrande กำลังเจ๊งเนี่ยกำลังจะเบี้ยวหนี้นู่นนี่นั่น ก็มีความกังวลว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจจีนในวงกว้างนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เอ้ยรอก่อนไหมรอก่อนยังมีความเสี่ยงอยู่นะรอก่อน สักพักปลายปีเป็นไง มีสายพันธุ์ใหม่โควิดโอมิครอนเซาท์แอฟริกาพันธุ์ใหม่ ไม่รู้ว่าจะรุนแรงไหมแต่ระบาดเร็วมากเลย อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอีกป่ะงั้นอย่างนั้นก็ใจเย็นๆไหมอ่ะรอก่อนรอก่อน อันนี้ก็ช่วงปลายปีใช่ไหมครับ จบปีไป สักพักอ้าวเฮ้ยก็มีเรื่องเงินเฟ้อสูงเฮ้ยเฟดกำลังจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะหยุดกระตุ้นเศรษฐกิจหยุด QE นู่นนี่อ้าวเฮ้ยก็น่ากังวลเหมือนกันนะถ้าอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นหุ้นก็น่าจะตกแน่เลยอ่ะงั้นมีความเสี่ยงงั้นรอก่อนรอก่อนไหมนะครับสักพักเอามาอีกแล้วเฮ้ยสงครามยูเครน ยิงกันเอางั้นอย่างนี้ทำไงรอก่อนไหมยังมีความเสี่ยงอยู่ไงอ่ะงั้นก็รอก่อนปะ สรุปก็คือว่าสังเกตไหมครับมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นให้มันดูน่ากลัวอยู่ตลอดเวลานะแล้วเหตุการณ์พวกนี้ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ไปถึงขั้นแบบ worst case นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบ safety first นะระวังตัวไว้ก่อนตลอดอะสุดท้ายอ่ะปัญหาก็คือว่ามันแทบจะกลับเข้าไปซื้อไม่ได้เลยหรือซื้อเข้าไปปุ๊บแป๊บเดียวต้องถอนออกมาใหม่อีกแล้ว คนที่ใช้นโยบายบริหารความเสี่ยงแบบนี้เนี่ยสุดท้ายนะครับ เงินลงทุนมันก็จะอยู่ในสินทรัพย์ปลอดภัยซะส่วนใหญ่ และมันก็จะไปมีปัญหาว่าโอเคแหละถึงแม้ว่ามันดูเหมือนจะปลอดภัยนะแต่ในความเป็นจริงก็คือผลตอบแทนเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอต่อเป้าหมายในชีวิตอาจจะไม่พอสำหรับเกษียณอาจจะไม่พอสำหรับใช้ในเวลาที่มันเกิดจำเป็นจริงๆขึ้นมานะมันก็กลายเป็นเสี่ยงอีกแบบหนึ่งนึกออกไหม และยิ่งเนี่ยช่วงนี้เงินเฟ้อกำลังสูงเลยด้วยเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ real return มันติดลบอะครับและดังนั้นผมก็เลยไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีการบริหารความเสี่ยงแบบ safety first เท่าไหร่ วิธีต่อมาแบบที่ 3 ก็คือ hold steady นะครับหรือว่าง่ายๆก็คือพยายามมองไประยะยาวๆแล้วก็อยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรเวลามันมีวิกฤตมีเหตุการณ์เกิดขึ้นพยายามอยู่นิ่งๆไว้ก่อน หลักการก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะเดาเหตุการณ์ในระยะสั้นได้เราไม่รู้หรอกว่ามันอะไรมันจะเกิดขึ้นหรือว่า asset ไหนจะดีสินทรัพย์แบบไหนจะไม่ดีอะไรเงี้ยในเมื่อเราไม่สามารถที่จะเดาได้อย่างแม่นยำเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือเราพยายามมองระยะยาวไว้ก่อนว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะมีผลกระทบระยะยาวกับหุ้นของบริษัทที่เราถืออยู่ไหมคือบริษัทที่เราถืออยู่เนี่ยมันคือมันแบบโดนเหตุการณ์นี้จังๆถึงขั้นแบบจะเจ๊งเลยไหมนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราดูว่ามันไม่น่าจะมีผลระยะยาวไม่น่าจะถึงขั้นแบบบริษัทเจ๊งไปเรายังเชื่อว่ามันจะยังทำได้ดีอยู่เนี่ย เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรก็คืออยู่เฉยๆนะครับอันนี้คือไอเดีย วิธีการนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่มันก็จะได้ผลเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมักจะไม่ได้มีผลโดยตรงกับบริษัทที่เราถือหุ้นอยู่หรอกอย่างเช่นสมมุติว่าตอนนี้เราถือหุ้นไทยอยู่นะครับเราถือหุ้นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรอะการท่องเที่ยวอยู่อย่างเงี้ยสิ่งที่เรารอคือรอว่าสถานการณ์เรื่องการท่องเที่ยวกลับมาปกตินะคือโควิดจบไปกลายเป็นโรคประจำถิ่นการท่องเที่ยวฟื้นกลับมาถูกไหมอันนี้คือประเด็นหลักที่เรากำลังดูอยู่ถ้าเราถือหุ้นเรื่องการท่องเที่ยว แล้วเกิดยูเครนเนี่ยโดนบุกขึ้นมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหุ้นบริษัทในไทยไหมก็ไม่ใช่ และสาเหตุที่มันมักจะ work อย่างที่ 2 ก็คือว่าเหตุการณ์ผิดปกติส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะไม่ลามไปถึง worst case นะครับและดังนั้นเนี่ยโดยทั่วๆไปเหตุการณ์พวกนี้มันก็จะไม่ค่อยมีผลจริงๆจังๆกับธุรกิจที่เราเป็นเจ้าของเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างมากสุดเลยมันก็จะมีผลกระทบระยะสั้นเป็นเรื่องชั่วคราวเท่านั้นและดังนั้นเนี่ย strategy ในการ hold steady อย่าไปตกใจถือต่อไปเนี่ยก็เลยเป็น strategy ที่มักจะได้ผลดีครับแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถึงแม้ว่ามันจะได้ผลดีเนี่ยการที่จะปฏิบัติจริงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากนิดหนึ่งนะครับมันก็เข้าใจได้นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพอเห็นว่าโอ้โห portfolio ติดลบ 20 30 40% เนี่ยจะให้ทำใจนิ่งๆเนี่ยบางทีมันก็ยากอ่ะอันนี้ผมก็เข้าใจ แต่สุดท้ายผมก็ยืนยันว่าวิธีการที่ถูกต้องมันก็จะยังเป็นวิธีการที่ถูกต้องอยู่นะครับถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันทำใจยากก็ตามนะ และวิธีการแบบที่ 4 ก็คือการกลับมามองที่ valuation หรือมองที่มูลค่าของหุ้นนะครับเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยหลักๆแล้วสิ่งที่เราทำก็คือเราพิจารณาว่ามันน่าจะมีผลกระทบยังไงกับบริษัทบ้างในระยะสั้นหรือยาวนะครับมีผลระยะยาวกับบริษัทไหมมันจะทำให้การดำเนินงานของบริษัทเนี่ยผิดปกติไปหรือทำได้ไม่ดีในอนาคตหรือเปล่าถูกไหมครับแล้วเราก็เวทเทียบกันกับราคาของหุ้นที่มันตกลงไปในช่วงนั้นซึ่งโดยปกตินะถ้าเกิดมันจะเป็นเหตุการณ์ที่มีความเสี่ยงแล้วคนจะตกใจเนี่ยราคาหุ้นมันก็มักจะ drop รุนแรงทีนี้โดยทั่วไปอ่ะ มันมักจะเป็น overreaction นะครับก็คือมันมักจะโอ้โหตกแบบเวอร์เมื่อเทียบกันกับว่าผลกระทบจริงๆที่มันน่าจะมีผลกระทบต่อบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่เยอะขนาดนั้น การมองด้วย logic แบบนี้เนี่ยบางครั้งก็จะได้เปรียบเพราะเขาก็จะเห็นว่าเอ๊ะจริงๆมันเป็นโอกาสนะคือถ้าเกิดเราสามารถที่จะมีสติมากเพียงพอที่จะทำแบบนั้นได้เนี่ย เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่เห็นว่าในวิกฤตเนี่ยมันมีหุ้นที่น่าซื้อเต็มไปหมดแล้วเราก็จะกล้าซื้อครับ แต่แน่นอนการจะทำแบบที่4เนี่ยมันก็ยิ่งยากไปใหญ่เลยนะครับสำหรับบางคนที่เราบอกว่าเฮ้ยให้ hold steady แบบอย่าเพิ่งขายถือต่อไปเนี่ยบางคนก็ยังพอทำใจได้ง่ายหน่อย เพราะว่าในเวลานี้เขาอาจจะแบบหุ้นที่ถืออยู่ portfolio ที่ถืออยู่อาจจะราคาตกลงมาระดับหนึ่งแล้ว ก็เลยบอกลึกๆก็อาจจะไม่ได้อยาก cut loss อยู่แล้วก็ได้นะครับและดังนั้นการที่บอกว่าให้ hold steady มันก็อาจจะทำใจได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยให้พิจารณามูลค่าแล้วซื้อเพิ่มเข้าไปด้วยเลยใน moment ที่คนกำลัง panic เนี่ย บางทีมันก็ทำใจลำบากนะครับถ้าไม่ได้มีสติจริงๆ ไม่ได้แบบมีวินัยจริงๆเนี่ยก็ยอมรับว่าไอ้วิธีการแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ทำได้น้อยคนจริงๆ แต่ผมการันตีเลยนะครับว่าถ้าสามารถทำได้ตามแบบที่4เนี่ย ชัยชนะณตอนสุดท้ายเนี่ยมันหอมหวานจริงๆอ่ะ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ผลตอบแทนออกมาดี หัวเราะเป็นคนสุดท้าย แล้วก็เป็นคนที่ outperform ตลาด สรุปคือนะครับสำหรับคำถามที่บอกว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้น เราจะบริหารความเสี่ยงอย่างไรเนี่ยผมก็พูดถึงว่ามันก็ทำได้อยู่ประมาณ 4 แบบแค่นี้แหละนะแล้วก็ผมก็คิดว่าคุณก็น่าจะเดาได้อยู่แล้วว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็แนะนำให้ทำอันที่ 3 หรือ 4 นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยทำ4เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆ ก็แนะนำให้ hold steady คือ 3 กับ 4 เนี่ยจริงๆ มันคือการตัดสินใจที่อยู่บน logic อยู่บนเหตุและผลไงในขณะที่การตัดสินใจแบบ safety first แบบที่2เนี่ยมันคือการตัดสินใจที่อยู่บนความกลัวเป็นส่วนใหญ่ และสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะเตือนสติและย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันไม่มีสินทรัพย์ไหนที่ไม่มีความเสี่ยง การขายหุ้นออกมาหรือขายกองทุนออกมาแล้วมารอข้างสนามถือเงินสดรอเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่เงินเฟ้อสูงแบบนี้ วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเรา หรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำและเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บ ซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ